ท่ามกลางป่าดงลานอันเงียบสงัด หมู่บ้านดงลานตั้งอยู่กลางป่า ราวกับถูกซ่อนเร้นจากสายตาผู้คน ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ที่ทอดเงาทาบลงบนเรือนหลังคามุงจากของชาวบ้าน ในเวลากลางวันแสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ ทอประกายลงมายังผืนดินแห้งแตกระแหง ผสมกับเสียงนกป่าขับขาน แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดมิดและความหวาดกลัวก็เข้าครอบงำ เสือโคร่งกลายเป็นชื่อที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง เสือตัวนี้ใหญ่โตกว่าปกติ ขนมันหนาสีดำสนิท แผงคอพองฟู ดวงตาสีเหลืองส่องประกายราวกับเปลวไฟ เสียงคำรามของมันแผ่ก้องไปทั่ว ราวกับเสียงกู่ร้องของภูตผี เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่หมู่บ้านต้องเผชิญ กับเงามรณะของมัน ชาวบ้านต่างเล่าลือกันว่า มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นเสือผีที่มีวิญญาณอาฆาตสิงสู่ บางคนว่ามันคือเสือที่ถูกฆ่าแล้วฟื้นคืนชีพมาล้างแค้น บางคนว่ามันเคยเป็นมนุษย์ผู้ต้องคำสาปของป่าดงลาน เมื่อคืนที่ผ่านมา บ้านของลุงเพชรถูกโจมตี ลุงเพชรเป็นพรานเฒ่าที่เคยเข้าป่าล่าเสือ เขาเป็นคนเดียวที่กล้าพูดว่า เสือตัวนี้ไม่ใช่เสือธรรมดา กลางดึกคืนหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบงัน เสียงวัวร้องโหยหวนดังขึ้นอย่างน่าสะพรึง สั่นสะเทือนหัวใจของทุกคนในหมู่บ้าน เสียงคำรามของเสือดังก้องไปทั่ว ลุงเพชรวิ่งออกมาพร้อมคบไฟในมือ แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ขาเขาแทบทรุดลงตรงนั้น เงาดำมหึมาปรากฏตัวอยู่ริมรั้วคอกวัว ดวงตาสีเหลืองสองดวงจ้องมองมาด้วยความดุร้าย ก่อนที่มันจะงับวัวตัวหนึ่ง แล้วลากมันหายเข้าไปในความมืด รุ่งเช้าชาวบ้านรีบออกไปดูที่เกิดเหตุ รอยเลือดเป็นทางยาว ลากจากคอกวัวเข้าไปในป่าลึก ซากวัวที่เหลืออยู่มีเพียงครึ่งตัว ไส้และซี่โครงกระจัดกระจายเต็มพื้น มันมากลางหมู่บ้านได้ยังไง หรือว่ามันเริ่มไม่กลัวเราแล้ว เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่ว หญิงชราผู้หนึ่งรีบหยิบสายสิญจน์ในมือขึ้นมากำแน่น มันคือเสือผี ไม่ใช่เสือธรรมดา มันมาเอาคืน ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่ว ทุกคนต่างหวาดผวา ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านยามค่ำคืนอีกต่อไป เด็กๆถูกห้ามมิให้เดินเพ่นพ่าน คนเฒ่าคนแก่พากันจุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้า ชายฉกรรจ์บางส่วนเริ่มจับกลุ่มกัน พวกเขาจะออกล่าเสือโคร่งเพื่อปกป้องหมู่บ้าน แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า ความสยองขวัญที่แท้จริงกำลังรอพวกเขาอยู่ในป่าดงลาน คืนแห่งความหวาดกลัวยังคงปกคลุมหมู่บ้านดงลาน หลังจากการบุกทำร้ายของเสือโคร่งเมื่อคืนที่ผ่านมา บรรดาชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน ได้รวมตัวกันที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน พวกเขาพกพาอาวุธเท่าที่มี ไม่ว่าจะเป็นปืนแก๊ป หอกหรือมีดปลายแหลม เราจะปล่อยให้มันฆ่าคนและสัตว์ของเราไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้ จ่าเพิ่มอดีตทหารเก่า ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มเอ่ยขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเราออกไปล่าเสือตัวนั้นกันเถอะ ชายฉกรรจ์หลายคนพยักหน้าเห็นด้วย แม้ว่าบางคนยังมีแววหวาดหวั่นในดวงตา แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนขี้ขลาด เดี๋ยวก่อน เสียงสั่นๆของหญิงชราเอ่ยขึ้นขัดจังหวะ ทุกคนหันไปมองที่ยายนวล หญิงชราหลังค่อม ผู้เป็นหมอตำแยเก่าแก่ของหมู่บ้าน บ้านของยายนวลอยู่ท้ายหมู่บ้าน ใกล้ป่าดงลานมากที่สุด ยายนวลเดินโซเซออกมา มือของนางสั่นเล็กน้อย ใบหน้าซูบตอบแสดงถึงความหวาดหวั่น นางจ้องมองชายฉกรรจ์แต่ละคน ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกเอ็งอย่าคิดว่ามันเป็นเสือธรรมดา มันไม่ใช่ ชายหนุ่มคนหนึ่งขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไงยาย ยายนวลกลืนน้ำลายลงคอช้าๆ ก่อนเอ่ยด้วยเสียงเบาหวิว มันเป็นเสือสมิง ทันใดนั้นเอง ความเงียบงันก็เข้าปกคลุมทุกคน ชายบางคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความกังวล บางคนถึงกับขยับถอยหลังเล็กน้อย เสือสมิง จริงหรอยายนวล จ่าเพิ่มพูดขึ้น น้ำเสียงยังไม่เชื่อถือ ยายนวลพยักหน้าช้าๆ ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความกลัว ข้าเคยเห็นมันมาก่อน นานมาแล้ว ตอนข้ายังสาว เสียงของยายนวลสั่นไหว ขณะที่เธอเล่าถึงอดีต สมัยนั้นป่าดงลานยังอุดมสมบูรณ์กว่านี้มาก มีพรานคนหนึ่งมาพักที่หมู่บ้าน เขาหล่อเหลา ใจดีและพูดจาไพเราะนัก แต่แล้วคืนหนึ่งหมู่บ้านก็ถูกโจมตี สัตว์เลี้ยงถูกฆ่า พรานหนุ่มหายตัวไป รุ่งเช้า ข้าเห็นมัน เสือตัวใหญ่ขนดำ ลายพาดกลอนเด่นชัด ดวงตาเรืองแสงสีเหลือง เหมือนเสือตัวนั้นที่ฆ่าวัวเมื่อคืนนี้ ยายนวลหอบหายใจช้าๆ ก่อนกล่าวต่อข้าแน่ใจว่าเสือสมิงตัวนี้ คือร่างของพรานหนุ่มคนนั้น มันเป็นมนุษย์ที่ถูกคำสาปกลายเป็นอสูรกายร้ายในร่างเสือ ชายหนุ่มหลายคนเริ่มหวาดหวั่น บางคนกำหอกในมือแน่น เหงื่อผุดขึ้นตามไรผม พวกเอ็งฟังข้านะ ยายนวลกล่าวอย่างหนักแน่น เสือสมิงมันไม่เหมือนเสือธรรมดา กระสุนธรรมดาฆ่ามันไม่ได้ พรานคนไหนที่เคยเจอมัน ไม่มีใครรอดกลับมาเล่าเรื่องได้ แต่จ่าเพิ่มขมวดคิ้วแน่น เขาเป็นชายแก่ผู้ผ่านศึกมานับไม่ถ้วน ไม่ใช่คนที่จะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ง่ายๆ ยายกำลังขู่พวกเราหรือเปล่า เขาถามเสียงแข็ง ยายนวลส่ายหัว ไม่ใช่ขู่ แต่เป็นการเตือน ข้าเคยเห็นมันแปลงร่างต่อหน้าต่อตา จากคนเป็นเสือและจากเสือเป็นคน ชายฉกรรจ์ในกลุ่มเริ่มลังเล หลายคนมองหน้ากัน บางคนกระซิบกระซาบ ถ้ามันเป็นเสือสมิง จริงๆ เราจะสู้มันได้ยังไง ข้าขอร้อง ยายนวลพูดด้วยน้ำเสียงว่าวอน อย่าเข้าไปในป่าดงลานเลย พวกเองจะไม่มีวันกลับมา แม้คำพูดของยายนวลจะน่าหวาดหวั่นเพียงใด แต่จ่าเพิ่มกลับไม่ยอมถอยง่ายๆ เขาสูดลมหายใจลึกๆ ก่อนตะโกนขึ้น ข้าไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์มันก็แค่เสือตัวหนึ่ง ถ้าเรากลัวมันก็จะยิ่งคุกคามเรา ใครที่ไม่อยากไปก็กลับไปอยู่แต่ในบ้าน ชายหนุ่มบางคนลังเล แต่สุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็พยักหน้าเห็นด้วย ยายนวลถอนหายใจเฮือกใหญ่ นางรู้ว่าพวกเขาไม่ฟังคำเตือนของตน พวกเองไม่เชื่อข้าก็ตามใจ ก่อนจะหันหลังกลับไปอย่างช้าๆ แต่ไม่วายทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ให้พวกเขาคิด แต่จำคำข้าไว้ให้ดี ถ้ามันไม่ใช่แค่เสือธรรมดา ต่อให้เองยิงมันจนหมดกระสุนมันก็จะกลับมาอยู่ดี คำพูดของยายนวลยังคงก้องอยู่ในใจของบางคน แม้แต่จ่าเพิ่มเองก็ยังอดรู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาไม่ได้ แต่การล่าได้เริ่มขึ้นแล้ว และไม่มีใครหยุดมันได้อีกต่อไป ค่ำคืนแห่งความมืดมิดปกคลุมป่าดงลาน เสียงแมลงกลางคืนดังระงม ผสมกับเสียงลมพัดยอดไม้ส่ายไหวอย่างน่าขนลุก พระจันทร์เต็มดวงแขวนอยู่กลางฟ้า แต่กลับถูกเมฆดำบดบังเป็นระยะ แสงสว่างจากคบไฟในมือชายฉกรรจ์เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ช่วยให้พวกเขามองเห็นเส้นทางเบื้องหน้า ชายฉกรรจ์เกือบ10 คนเดินเรียงแถวลึกเข้าไปในป่า นำโดยจ่าเพิ่มที่ถือปืนแก๊ปกระบอกเก่าติดตัวเสมอ ข้างหลังเขาคือบัวผันนักล่าสัตว์ที่ชำนาญเส้นทางป่าดงลานที่สุด และชายหนุ่มอีกหลายคน ที่พกอาวุธติดตัวมาเท่าที่หาได้ เสือโคร่งธรรมดาหรือเสือสมิงก็เถอะ คืนนี้มันต้องตาย จ่าเพิ่มกระซิบเสียงเข้ม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าเริ่มไม่แน่ใจแล้ว หนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆ มองรอบตัวด้วยความระแวง ดูสิป่าคืนนี้เงียบผิดปกติ ทุกคนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเดียวกัน เงียบเกินไป ปกติแล้วป่าดงลานจะเต็มไปด้วยเสียงนก กลางคืนและเสียงสัตว์เล็กวิ่งไปมา แต่ตอนนี้แม้แต่เสียงจิ้งหรีดยังเบาลง ราวกับทั้งป่ากำลังกลัวบางอย่าง บัวผันหยุดเดิน ก่อนจะก้มลงไปดูรอยเท้าบนพื้นดิน เขาใช้นิ้วแตะรอยเท้าเสือที่ใหญ่ผิดปกติ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองทุกคนด้วยแววตากังวล มันอยู่ใกล้ๆนี้ เสียงลมหายใจของทุกคนหนักขึ้นในทันที พวกเขากระชับอาวุธแน่น แต่จ่าเพิ่มกลับใส่แยะยิ้ม ดีล่ะ ถ้ามันอยู่ใกล้ก็แปลว่า เราจะจัดการมันได้เร็วขึ้น เขายกมือเป็นสัญญาณ ทุกคนค่อยๆกระจายตัวออกเป็นวงกว้าง จำเท้าเดินอย่างระมัดระวังเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ พวกเขาไม่ได้กำลังล่า แต่มันต่างหากที่กำลังล่าพวกเขา เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากพุ่มไม้ด้านขวา ใครอยู่ตรงนั้น บัวผันกระซิบถาม ทุกคนหยุดนิ่ง หันปลายหอกและปืนไปทางเสียงนั้น เงามืดบางอย่างเคลื่อนตัวเร็วมากจากพุ่มไม้อีกด้านหนึ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านหลัง ทุกคนหันกลับไปทันที แต่ก็พบเพียงรอยเลือดบนใบไม้ และร่างของชายคนหนึ่งถูกลากหายเข้าไปในเงามืดของป่า มันอยู่รอบตัวเรา ชายหนุ่มคนหนึ่งร้องลั่น รวมกลุ่มกันอย่าแตกแถว จ่าเพิ่มตะโกน ทุกคนรีบหันหลังชนกัน ตั้งวงล้อมป้องกันตัวเอง เสียงลมหายใจหนักๆดังมาจากรอบด้าน เงาสีดำเคลื่อนที่ไปมาอยู่ระหว่างต้นไม้ใหญ่ ดวงตาสีเหลืองวาวปรากฏขึ้นจากความมืด เสียงคำรามสถานป่าทำให้ทุกคนรู้ว่า นี่ไม่ใช่เสือธรรมดา จ่าเพิ่มยกปืนขึ้นเล็งไปทางเงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่ เสียงปืนดังขึ้นก้องป่า ฝูงนกแตกฮือบินจากยอดไม้ เสียงปืนของจ่าเพิ่มสร้างความมั่นใจให้ชายฉกรรจ์บางคน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือกระสุนที่ยิงออกไปนั้น ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย เงาดำพุ่งออกมาจากเงามืด เร็วกว่าที่พวกเขาคาดคิด ชายอีกคนถูกคว้าตัวไป คราวนี้ทุกคนเห็นกับตา มันสูงใหญ่ ขนดำลายพาดกลอนสว่างขึ้นในความมืด ดวงตาไม่ใช่เพียงดวงตาของสัตว์ป่า แต่มันคือดวงตาของปีศาจ มันไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ บัวผันตะโกนสุดเสียง ยายนวลพูดถูก เสียงกรีดร้อง เสียงปืน เสียงหอกฟันไปในอากาศดังระงมกลางป่าดงลาน การล่ากลายเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด จ่าเพิ่มยกปืนขึ้นอีกครั้ง เล็งไปที่ตัวมัน กระสุนนัดที่สองถูกยิงออกไป แต่มันเพียงแค่สะบัดหัวเบาๆ ราวกับไม่ได้รับบาดเจ็บเลย เงาดำเคลื่อนที่เร็วเกินไป แล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบลง บัวผันหอบหายใจ มองไปรอบๆชายฉกรรจ์หลายคนหายไปแล้ว มีเพียงรอยเลือดและเสียงลมหายใจแผ่วเบา จ่าเพิ่มค่อยๆหันกลับมา แล้วเขาก็พบว่า มันอยู่ข้างหลังเขาแล้ว ร่างของจ่าเพิ่มถูกตะปบกระเด็น เลือดสาดกระจายไปทั่ว ก่อนจะถูกมันกัดเข้าที่คอขาดสะบั้น พวกที่เหลือกรีดร้องสุดเสียง ก่อนจะวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง บัวผันก็วิ่งหนีไม่คิดชีวิต เหลือเพียงคบไฟที่ตกอยู่บนพื้นยังคงลุกไหม้ เสียงป่าค่อยๆกลับคืนมา แต่เหลือเพียงเสียงลมพัดต้นไม้ไหวเบาๆ ไม่มีเสียงกรีดร้องอีกต่อไป เพียงแต่ในเงามืดของป่า เสือสมิงตัวนั้นยังคงเฝ้ามองอยู่ บัวผันวิ่งสุดชีวิต เหงื่อแตกพลั่ก หัวใจเต้นโครมครามในอก แม้ขาจะหนักอึ้ง แต่เขาก็ฝืนลากร่างที่สะบักสะบอมไปข้างหน้า ทุกอย่างรอบตัวช่างเงียบงัน มีเพียงเสียงฝีเท้าของตัว เขาเองที่บดกับใบไม้แห้งเป็นจังหวะ ต้องออกไปจากป่านี้ ต้องออกไปให้ได้ บัวผันพยายามฝืนความกลัว แต่ภาพของเพื่อนที่ถูกฉีกกระชากต่อหน้าต่อตา ยังคงติดอยู่ในหัว ดวงตาสีเหลืองของมันยังคงจ้องมองมา แม้เขาจะหนีมาไกลแล้วก็ตาม ทันใดนั้น บัวผันสะดุดรากไม้ล้มลงอย่างแรง หัวกระแทกกับพื้นจนรู้สึกมึนงงไปชั่วขณะ เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น มือทั้งสองกุมพื้นเพื่อดันตัวเอง แต่แล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงบางอย่าง เท้าเปล่าคู่หนึ่ง มีคนอยู่ที่นี่ บัวผันเงยหน้าขึ้นทันที เบื้องหน้าของเขาคือชายชราผู้หนึ่ง ในชุดจีวรเก่าๆที่ซีดจางไปตามกาลเวลา เขายืนสงบนิ่งภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องผ่านยอดไม้ สะพายบาตรเก่าไว้ข้างตัว มือข้างหนึ่งถือไม้เท้า บนใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ดวงตากลับแฝงไปด้วยพลังบางอย่าง ที่ไม่อาจบรรยายได้ โยม โยมวิ่งหนีอะไรมา เสียงของพระชราก้องกังวานในความเงียบ บัวผันตัวสั่นเหลือบมองรอบตัวพยายามตั้งสติ ข้าหนีมันมา บัวผันพูดเสียงสั่นหายใจหอบแรง มันอะไร พระชราทวนคำด้วยน้ำเสียงสงบ บัวผันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ก่อนจะรีบเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เรื่องเสือโคร่งที่ฆ่าคนในหมู่บ้าน คำเตือนของยายนวล จนถึงการออกล่าของพวกเขา และจุดจบอันน่าสยดสยองของจ่าเพิ่มกับพวกพ้อง ขณะเล่าบัวผันรู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่างรอบตัว ป่านี้มันเงียบไปแล้ว ไม่มีเสียงสัตว์กลางคืน ไม่มีเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ มีเพียงเสียงหายใจของตัวเขาเองและเสียงสวดมนต์แผ่วเบาของพระชราตรงหน้า หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมด พระชรายิ้มบางๆก่อนเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่น โยมเจอของไม่ดีเข้าให้แล้ว บัวผันเงยหน้ามองพระชรา แววตายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ข้ารู้ บัวผันพึมพำ มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือสมิงจริงๆ พระชราพยักหน้าช้าๆ โยมพูดถูก เสือโคร่งตัวนั้นมิใช่เพียงเสือป่า หากแต่เป็นปีศาจร้ายที่สิงสู่ร่างเสือ และมันไม่ใช่เสือสมิงธรรมดาด้วย บัวผันขมวดคิ้ว หมายความว่าไงหลวงพ่อ พระชรายิ้มบางๆก่อนเอ่ยว่า ข้าคือพระดำ ศิษย์ของพระอาจารย์เสือ ทันทีที่ได้ยินชื่อนี้ บัวผันรู้สึกขนลุก นั่นเป็นชื่อที่เคยได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ พระอาจารย์เสือคือพระผู้ทรงอภิญญา เชี่ยวชาญในไสยเวท และการปราบภูตผีมารร้ายแห่งแดนอีสาน ว่ากันว่าแม้แต่เสือสมิงยังต้องเกรงกลัว และตอนนี้ศิษย์ของพระอาจารย์เสืออยู่ตรงหน้าเขา พระดำเอ่ยต่อ เสือตัวนี้มันไม่ได้เป็นเสือสมิง เพียงเพราะอาคมหรือวิญญาณร้าย แต่มันคือ พระดำเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเข้ม สิ่งที่เกิดจากบาปและคำสาปของมนุษย์ บัวผันตัวสั่น เขารู้สึกได้ว่า พระดำไม่ใช่พระธุดงค์ธรรมดา ข้าจะช่วยโยม พระดำกล่าว และข้าจะช่วยหมู่บ้านของโยมจากเงามรณะของมัน บัวผันรู้สึกเหมือนได้รับความหวัง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ดวงตาสีเหลืองคู่หนึ่งเรืองแสงขึ้นจากเงามืด มันตามเขามาแล้ว พระดำมองไปทางนั้น ดวงตานิ่งสงบแต่แฝงพลังอาคมบางอย่าง โยมจงอยู่ข้างหลังหลวงพ่อ คืนนี้ถึงเวลาที่มันจะต้องถูกสสางแล้ว เปลวไฟเล็กๆลุกโชติช่วงขึ้นกลางป่าดงลาน บัวผันใช้ฟืนแห้งและเศษไม้ที่หาได้รอบๆ จุดไฟขึ้นอย่างเร่งรีบ เขาสั่นไปทั้งตัว ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความกลัว หรือความเหนื่อยล้าจากการหนีตายมาไกล พระดำยังคงนั่งสงบอยู่ที่เดิม ใต้ร่มไม้ใหญ่ใกล้กองไฟ จีวรสีเก่าซีดของท่านขยับไหวเล็กน้อยตามแรงลมที่พัดผ่าน แม้ทุกอย่างรอบตัวจะดูสงบนิ่ง แต่สายตาของท่านกลับจ้องมองไปในความมืดอย่างแน่วแน่ มันใกล้เข้ามาแล้ว พระดำเอ่ยขึ้นเบาๆ บัวผันหยุดมือ เงยหน้ามองท่านด้วยความตกใจ ท่านรู้ได้ยังไง กลิ่นสาบเสือโชยมาแล้ว เพียงแค่ได้ยินคำว่ากลิ่นสาบเสือ ขนที่แขนของบัวผันก็ลุกชัน บรรยากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด ทั้งที่ก่อนหน้านี้อากาศอ้าวจนเหงื่อซึมทั่วตัว แต่ตอนนี้ลมหายใจของเขากลับเป็นไอเย็นจางๆ เสียงกิ่งไม้หัก เสียงฝีเท้าหนักๆกดลงบนใบไม้แห้งทีละก้าวทีละก้าว ราวกับนักล่าที่กำลังเดินเข้ามาหาเหยื่อ บัวผันหันขวับไปทางเสียง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก มันอยู่ใกล้แล้ว เพิ่มไฟให้แรงขึ้นอย่าให้มันดับเด็ดขาด พระดำสั่งเสียงเข้ม บัวผันสะดุ้งรีบขวานเศษไม้โยนเข้ากองไฟ เปลวไฟลุกโชนสว่างขึ้น ส่องให้เห็นเงาของพระดำที่นั่งขัดสมาธิแน่นิ่ง แสงไฟคือเกราะป้องกันอย่างเดียวของพวกเขาในตอนนี้ เงาสีดำในความมืด เสียงฝีเท้าหยุดลง ทุกอย่างเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ลมหายใจหนักๆดังมาจากพุ่มไม้ตรงหน้า ดวงตาสีเหลืองสองดวงปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด มันจ้องมองพวกเขา เงาดำขนาดมหึมาโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ เสือสมิงตัวใหญ่ผิดธรรมชาติ ขนของมันดำสนิท มีลายพาดกลอนสีแดงคล้ายรอยเลือด ร่างของมันสูงใหญ่กว่าคนถึง2 เท่า กรงเล็บแหลมคมสะท้อนแสงไฟวาววับ เสียงคำรามสถานป่าทำให้บัวผันแทบทรุดลงไปกับพื้น มันเดินวนรอบกองไฟ คำรามขู่ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือรอยยิ้ม ริมฝีปากของมันแสแยะออกเหมือนคนกำลังยิ้มเยาะ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของเสือป่า แต่มันคือรอยยิ้มของบางสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ อาคมมันแก่กล้ามาก พระดำเอ่ยเสียงเรียบ แต่บัวผันสังเกตเห็นว่าท่านกำลูกประคำในมือแน่นขึ้น เสือสมิงหยุดคำรามแล้ว เอ่ยเสียงทุ้มต่ำ เจ้าพระ เจ้ามายุ่งเรื่องของข้าทำไม มันพูดได้ บัวผันหน้าซีดเผือดผางเอ่ยเบาๆ นี่ไม่ใช่เสือธรรมดา ไม่ใช่แค่เสือสมิง แต่มันคือบางอย่างที่เกินกว่านั้น พระดำไม่ตอบ แต่ยกมือขึ้นพนม ปิดเปลือกตาลง สงบนิ่งราวกับไม่สนใจเสียงของปีศาจเบื้องหน้า เสือสมิงสแยะยิ้มกว้างขึ้น ก่อนจะเอ่ยต่อ เจ้าจะช่วยคนพวกนั้นหรือ เจ้าคิดว่าธรรมะจะชนะข้าได้งั้นหรือ พระดำลืมตาขึ้นในตาของท่านสงบนิ่ง แต่น่ากลัว ธรรมะมิใช่เรื่องของการชนะหรือแพ้ แต่เป็นหนทางแห่งการปลดปล่อย และคืนนี้ถึงเวลาที่เจ้าต้องปลดปล่อยตัวเองจากความอาฆาตแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสเสียงสวดมนต์ของพระดำดังก้อง เปลวไฟในกองไฟลุกโชนแรงขึ้นราวกับได้รับพลังบางอย่าง เสือสมิงคำรามเสียงดังลั่น มันเกลียดเสียงสวดมนต์ มันพุ่งเข้าใส่พระดำอย่างรวดเร็ว แต่แล้วร่างของพระดำส่องแสงสีทองสว่างขึ้น แสงนั้นเจิดจ้าจนบัวผันต้องยกมือขึ้นบังตา เสือสมิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันกระเด็นถอยหลัง ขนของมันเริ่มไม่เกรียมจากแสงศักดิ์สิทธิ์ พระดำลุกขึ้นยืนช้าๆ ประคองลูกประคำในมือ ประกายตาของท่านเต็มไปด้วยพลังของวิชาอาคมอันแก่กล้า คืนนี้ถึงเวลาที่เอ็งต้องถูกสะกดแล้ว เสือสมิงคำรามลั่น ก่อนจะพุ่งเข้าใส่เป็นครั้งที่สอง เสียงคำรามของเสือสมิงดังสนั่นป่าดงลาน มันพุ่งเข้าใส่พระดำด้วยความเร็วปานสายฟ้า ดวงตาสีเหลืองของมันส่องประกายดุจปีศาจ กรงเล็บแหลมคมวาววับสะท้อนแสงไฟ พร้อมจะฉีกเหยื่อให้เป็นชิ้นๆ แต่พระดำยังคงสงบนิ่งริมฝีปากขยับเบาๆนะมาพาทะนะมาพาทะ เสียงสวดคาถาดังก้อง เปลวไฟในกองไฟที่บัวผันก่อไว้เมื่อครู่ จู่ๆก็ลุกโหมขึ้นราวกับมีน้ำมันราด เปลวไฟพวยพุ่งพุ่งขึ้นสูง สีของมันเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีทองเจิดจ้า คล้ายกับดวงตะวันต้องมน บัวผันที่นั่งตัวสั่นอยู่ข้างๆถึงกับตาค้าง พระดำยกมือขึ้นชี้ไปทางเสือสมิง เปลวไฟสีทอง ลอยออกจากกองไฟ เป็นเส้นสายราวกับมีชีวิตมันพุ่งเข้าใส่ร่างของเสือสมิง ในขณะที่มันกระโจนกลางอากาศ เสียงกรีดร้องของปีศาจดังลั่น ร่างของมันกระเด็นไปไกล มันดิ้นทุรนทุรายบนพื้น ขนสีดำสนิทของมันเริ่มลุกไหม้ เปลวไฟอาคมกัดกินร่างของมันอย่างโหดร้าย แผดเผาไปซะ เจ้าปีศาจร้าย พระดำประกาศก้องก่อนจะยกมือพนม และเปล่งเสียงสวดมนต์ต่อไป โอม นะโม พุทธายะ มะอะอุมะอะอุ เปลวไฟอาคมยังคงลุกโชติช่วง ร่างของเสือสมิงเริ่มค่อยๆดำเป็นเถ้าถ่าน มันพยายามดิ้นรน แต่ไม่อาจหนีรัศมีพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระดำได้ เหลือเพียงเถ้าถ่านและดวงไฟสีแดง ในที่สุด เสียงคำรามของเสือสมิงก็เงียบลง เหลือเพียงเถ้าถ่านสีดำ แต่ทันใดนั้น บางสิ่งก็ลอยออกมาจากกองเถ้าถ่านนั้น ดวงไฟสีแดง มันส่องประกายวูบวาบกลางอากาศ เหมือนกับเป็นดวงวิญญาณของเสือสมิงตัวนั้น บัวผันมองมันด้วยความหวาดกลัว พระคุณเจ้า นั่นมันอะไรกัน พระดำหันไปมองดวงไฟสีแดงนั้นอย่างสงบนิ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ นั่นคือวิญญาณของมัน มันยังคงมีแรงอาฆาตอยู่ หากปล่อยไป มันอาจหาที่สิงใหม่ บัวผันถึงกับหน้าซีดหมายความว่ามันจะกลับมาได้อีกเหรอ พระดำพนมมือขึ้นแล้วเปล่งเสียงสวดมนต์ เสียงของท่านก้องสะท้อนไปทั่วป่า โอม สิทธิการิยะ สิทธิเตโช สิทธิพุทธัง ปัญจพุทธานัง นามามิหัง ดวงไฟสีแดงเริ่มสั่นไหวรุนแรง ราวกับมันกำลังเจ็บปวด มันพยายามดิ้นหนี แต่กลับถูกแรงบางอย่างดึงดูดเข้าหามือของพระดำ สู่ที่ที่เจ้าควรอยู่เถิด พระดำเป่าลมเบาๆออกจากริมฝีปาก ดวงไฟสีแดงส่องแสงจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะแตกสลายเป็นแสงระยิบระยับ และหายไปในอากาศ จบสิ้นกันเสียที พระดำเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยพลัง บัวผันนั่งหอบ มองเถ้าถ่านสีดำที่เคยเป็นเสือสมิงร้าย ภาพความสยองเมื่อครู่ยังคงติดอยู่ในหัว แต่เขารู้ดี หมู่บ้านดงลานปลอดภัยแล้ว หลังจากที่ทุกอย่างสงบลง ไอ้บัวผันก็ทรุดตัวลงกับพื้น เหงื่อไหลชุ่มโชกทั่วร่าง หัวใจยังคงเต้นแรงจากเหตุการณ์สุดสะพรึงที่เพิ่งผ่านพ้นไป พระดำยืนสงบนิ่งอยู่กลางลานกว้างในป่า เถ้าถ่านของเสือสมิงยังคงฟุ้งกระจายในอากาศบรรยากาศรอบตัวกลับมาสงบอีกครั้ง แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ อำนาจอาถรรพ์ที่เคยแผ่ปกคลุมป่าดงลานได้สูญสลายไปแล้ว พระคุณเจ้า ข้าพเจ้านิมนต์ท่านกลับหมู่บ้านด้วยเถิด บัวผันประนมมือ ก้มกราบด้วยความเลื่อมใส พระดำพยักหน้าช้าๆไม่ได้ปฏิเสธ บัวผันจึงรีบเดินนำพาพระดำกลับไปยังหมู่บ้าน โดยมีแสงจันทร์นำทางผ่านแนวป่าอันเงียบสงัด เมื่อบัวผันกลับมาถึงหมู่บ้านพร้อมพระดำ ชาวบ้านที่ยังคงตื่นตระหนกจากการหายไปของชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ ต่างพากันกรูออกมาดู บัวผันเอ็งหายไปไหนมา นั่นใครกัน บัวผันรีบยกมือขึ้นห้ามเสียงแตกตื่นของผู้คน ก่อนจะเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การถูกโจมตีโดยเสือสมิงจนถึงการพบพระดำและการต่อสู้กับปีศาจร้ายกลางป่า เมื่อชาวบ้านได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ทุกคนต่างตกตะลึง บางคนถึงกับหน้าซีดเผือดเมื่อได้ยินว่าเสือโคร่งตัวนั้น แท้จริงแล้วคือเสือสมิง พระคุณเจ้าเป็นผู้ปราบมันหรือ หญิงชราผู้หนึ่งเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พระดำพนมมือขึ้นกล่าวเพียงว่า อาคมที่แรงกล้าเพียงใด สุดท้ายก็ไม่อาจสู้ธรรมะได้ สิ้นคำของพระดำ ชาวบ้านทุกคนต่างพร้อมใจกันคุกเข่าลง แล้วก้มกราบพระดำด้วยความศรัทธา ขอรับพระคุณเจ้าไว้เป็นมิ่งขวัญของหมู่บ้านเถิด หากไม่มีท่าน เราคงต้องเผชิญกับอาถรรพ์ของเสือสมิงไปอีกนาน ทุกคนต่างอ้อนวอนให้พระดำจำวัดอยู่ที่หมู่บ้านดงลาน เพื่อเป็นสิริมงคล และช่วยคุ้มครองพวกเขาจากภัยอาถรรพ์อื่นๆ พระดำยิ้มบางๆ แต่กลับส่ายศีรษะเบาๆ ข้าเป็นเพียงนักบวชผู้เดินธุดงค์ เร่ร่อนไปทั่ว ไม่อาจพำนักที่ใดได้นาน แม้ชาวบ้านจะผิดหวัง แต่ก็เข้าใจ พระธุดงค์เช่นพระดำ มีจิตวิญญาณแห่งการออกเดินทางเพื่อแสวงหาธรรม แต่แล้วบัวผันกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาพนมมือก้มกราบพระดำอีกครั้ง ก่อนจะกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ถ้าพระคุณเจ้าไม่อาจอยู่ที่นี่ เช่นนั้นข้าพเจ้าติดตามออกธุดงค์ด้วยเถิด ทุกคนตกใจ หญิงชราหลายคนถึงกับร้องไห้ บัวผันเองแน่ใจแล้วหรือ ข้าแน่ใจ บัวผันตอบอย่างเด็ดเดี่ยว ข้าอยากบวช ข้าขอเป็นลูกศิษย์ของพระดำ ข้าจะเดินบนเส้นทางแห่งธรรม และจะปกป้องหมู่บ้านของข้าด้วยธรรมะเช่นกัน พระดำจ้องมองบัวผันนิ่งๆ ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ หากเจ้ามีจิตศรัทธาแน่วแน่ เช่นนั้นก็ตามมา คืนสุดท้ายของบัวผันในหมู่บ้าน คืนนั้นชาวบ้านจัดพิธีเล็กๆ ให้บัวผันก่อนออกเดินทาง ยายหนูแม่ของบัวผันยืนร้องไห้อยู่ข้างกระท่อม เอ็งโตแล้ว ข้าคงห้ามเอ็งไม่ได้ นางพูดพลางปาดน้ำตา แต่เอ็งต้องสัญญากับข้านะลูก ว่าเอ็งจะกลับมา บัวผันยิ้ม ข้าสัญญา เขาก้มลงกราบแม่ของตนพร้อมกอดแม่ รู้สึกถึงความอบอุ่นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะลุกขึ้นยืน เตรียมตัวออกเดินทางสู่เส้นทางใหม่ในรุ่งเช้า รุ่งอรุณแห่งการเดินทาง เมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องลงมายังหมู่บ้านดงลาน พระดำเดินนำอยู่ข้างหน้า ในขณะที่บัวผันในชุดขาวเดินตามหลัง ชาวบ้านหลายคนมายืนส่งพวกเขาด้วยแววตาเปี่ยมศรัทธา บางคนยกมือขึ้นไหว้ บางคนหลั่งน้ำตา พระดำไม่ได้พูดสิ่งใด เพียงแค่ก้าวเดินต่อไปอย่างสงบ ส่วนบัวผันหันกลับไปมองหมู่บ้านเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะก้าวเข้าสู่ป่าดงลานไปพร้อมกับพระดำ เส้นทางแห่งธรรมของเขาเพิ่งเริ่มต้น ท่ามกลางป่าดงลานอันเงียบสงัด